MGCR 0 0 0 5 ค่ะ มิสแกรนด์เชียงแสนสนุกเบญจณัฏฐ์อักษรศรีค่ะ นั่นหมายความว่า คิตตี้นะคะ มิสแกรนด์ป่าแดดคือรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นั่นเองค่ะ ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณชมพู่สศิเงียนวันมิสแกรนด์เชียงราย 2025 ให้เกียรติเป็นผู้สวมมงกุฎมิสแกรนด์เชียงราย 2026 ค่ะ เรียนเชิญพีดีซันนี่นะคะ เป็นผู้สวมสายสะพายให้กับมิสแกรนด์เชียงราย 2026 และพีดีเปียค่ะ เป็นผู้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับมิสแกรนด์เชียงรายค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
พลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน เปล่งประกายก้าวไปไม่เคยหวั่นใคร เตรียมตัวไว้ This is our time. Hear the thunder, feel the ground shake เสียงหัวใจมันเรียกร้อง Yeah, we're ready. For goodness sake, พร้อมแล้ว Are you ready? Oh, we
และนอกจากนั้นค่ะ เรายังมี voucher นะคะจากสุนินเมคโอเวอร์มูลค่า 500,000 บาทค่ะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญ ดรสุนินพลนะคะ ผู้บริหารจากดรสุนิน International Dental Clinic พร้อมทั้งท่านภรรยาด้วยนะคะ ให้เกียรติขึ้นมอบ voucher สุนินเมคโอเวอร์มูลค่า 500,000 บาทค่ะ
Fire in our soul, we're taking all control. Walking on the stage, turning a new page. The queen is in the cage. No, we break the cage. Hear the thunder, feel the ground shake. เสียงหัวใจ
ยินดีด้วยนะคะ
Yeah, we're ready. For goodness sake, พร้อมแล้ว Are you ready? Oh, we are Miss Grand Chiang Rai. Born to win, we reach for the sky. เสียงตะโกน Miss Grand Chiang Rai. Shining bright, we own the night. This is Miss Grand Chiang
แน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ดรสุนินนะคะ พร้อมทั้งภรรยาด้วยนะคะ ที่เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ที่คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์เชียงรายในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ และก็เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของการประกวดในปีนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะ ปรบมือดังๆให้กับดรสุนินค่ะ ผู้บริหารจากดรสุนิน International Dental Clinic ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ และอีกหนึ่งท่านของเรานะคะ ปรบมือดังๆให้กับรองชนะเลิศอันดับที่1 มิสแกรนด์เชียงราย 2026 ค่ะ MGCR 08 คิตตี้ อาชิชามหาสวัสดิ์ค่ะ เก่งมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าเธอคนนี้เป็นเจ้าแม่มีมนะคะ ไปที่ไหน มีเสียงหัวเราะทุกที่จริงๆ เพราะเธอเป็นคนอารมณ์ดีมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะคิตตี้ และแน่นอนค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ดอยตุง ลักซ์วิลล่าเชียงราย โกรโฮเทลแอนด์รีสอร์ท วิลคอสเมติก โพล่า บ้านเหนือ สวนหลังบ้าน ครัวบ้านเหนือ ถามลาบ การเวลา มุมไม้ ขอบคุณกับขุนกรค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะกับ Stylista Dress ค่ะ Artistic Idol and Artist Martin Dean Stro ขอบคุณนะคะกับติ๊กหน่งเฮาส์เชียงราย กรติ เชอร์ดีไซน์ อีเวนทิสตา วาเรนติโน Just Beyond ขอบคุณสร้างสรรค์เฟรมค่ะ และขอบคุณด้วยกับ Raiden Film Studio นะคะ และนี่ก็คือผู้สนับสนุนของเราทุกๆท่านนั่นเองค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ตัวแทนสายสะพายของจังหวัดเชียงรายปีนี้สนุกแน่นอนค่ะ และสำหรับในค่ำคืนนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ Heritage Hall โรงแรม Heritage and Convention จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านค่ะ และก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของ Grand TV ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับ PD เชียงรายของเราทุกๆท่านเลยนะคะ และในค่ำคืนนี้ค่ะ หมดหน้าที่ของต้นน้ำนัดดากันขำซื่นค่ะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ Have a grand day สวัสดีค่ะ
For goodness sake.